แขนสั้นไหมเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วได้แล้วไปต่อเอา
ประมาณสี่ห้าโลโดยปกติแล้ว ทั่วไปปกติคนสี่ห้าโล ใส่ใส่เรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยแล้วมาเทสกัน อ่าอยากรู้มาจากเมื่อกี้อะไรนะประมาณห้าโล
ห้าโล
อ่า สองนิ้วเลย อ่าเราดูใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่สองนิ้ว ถึงด้วยเนี่ยสองนิ้วเนี่ย เหลือศูนย์จุดแปดศูนย์จุดเจ็ดอ่ะ
สองนิ้วเอาไปกิน ศูนย์จุดเจ็ดไม่ถึงโล
อ่า ถึงโลด้วย
<laughs> ยิ้ม
คิดดูถ้าเอาเวอร์ชันสามมันจะหายมันไม่เหลือขีดเดียวเหรอ
จอดนี่ก่อนจอด
ลองแล้วเป็นไงเอาความรู้สึกเลยเอาความรู้สึกเลย
นิ่ม นิ่มขึ้นเยอะเลยครับนิ่มขึ้น
คิดว่านี่กว่าเดิมเยอะไหมกว่าของเดิมอ่ะ
เยอะครับเยอะเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากเลยดีกว่า มันนิ่มจนเหวออะพี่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 
ประเทศไหนนิ่มจนเบื่อ
<laughs> มันนิ่มจนเหวออะปกติไม่เคยขับขับนิ่มขนาดนี้
นิ่มจนเบื่อเลยเหรอ
ใช่ครับนิ่มนิ่มนิ่มมาก
นี่โดนป้ายยาจาก แบบสามเลย
ครับ คือจ่ายให้ลองกำ โดนเลย
จากเมื่อกี้จากทีแรกเท่าไหร่นะห้าโล
ห้าโล
เหลือประมาณโลนึง
เหลือโลนิด
อ่าเหลือประมาณโลนึง ก็ระยะคลัตช์เรียบร้อย
ๆครับผม
ก็ขับขี่ขอให้ขับขี่ให้สนุกแล้วคราวนี้จะไปสีลมสาทรอีกเข้าไปเลย รับประกันการันตีรับประกันเข้าง่ายชิวๆแน่นะตั้งระยะคลัตช์อะไรเรียบร้อย
ครับโอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับก็ขับขี่ปลอดภัยขอให้สนุกครับผมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ